ดูกู้ไก่ดิ เอาทำอะไรอย่างนั้นนะ อืม เอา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  เอาเอาเอาเดินถอยหลังได้ไง อือฮึฮึฮึ โอ้ยกูไก่ แฮวกูไก่ โอ้ย ตุ่ม ตุ่ม โอ้ย อืมอืมอืม อืมตุ่ม เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูกู้ไก่กู้ไก่ ทำอะไรอีกอ่ะเอาเอาตีลังกา ตีลังกาดิ ไก่จุกจุกไก่ แน่ แน่ จุกจุกใจไหนจุกใจใหญ่ จุกจุกใจ จุกจุกใจเลี้ยงลูกมาจนดึก จุกจุกใจ จุกจุกใจ แง่ อะ แพลวอะ อะแพลว อะแพลวอันนี้อะ เอานี่
วาย <laughs> มาห้องกันซื้อเลย
เดินโผล่มา
ให้พ่อไปใส่
อ่ะเต้นเต้นเต้น เต้นดูดิเต้น เต้นให้พอดูดิ จริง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  เออโอ้ย
โอ้โอ้
พูด อะไรไก่มากิน
ไก่อยู่ใส่ลูกไก่อะอยู่ใส่ เฮ้ยไก่กระตากนี่ ไก่กระตากนี่นั่นไก่กระตากอะ ไก่กระตากนี่ จ้า
เออ หุ่นหุ่นอยู่หุ่นนะสัน
ขี้โม่อีหลีบ่คน ขี้โม่
หุ่น <coughs> จ้า จ้า จุกจุกไก่ โอ้จุกไก่ไปไหนจุกไก่ จุกจุกไก่ไปไหน หื จุกจุกไก่ไปไหนละจุกจุกไก่อ่ะ อืม จ้า เอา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 เดินถอยหลังก็เป็นเอา อืม จ้า โอ้ย ไปดูจุกใจ จุกจุกใจ จุกจุกใจ ไหนจุกใจมาตรงนี้ใช่ไหม ดูสิไปเรียกพ่อไปดูกุ๊กไก่ เรียกพ่อ พ่อ มาดูจุกใจเดี๋ยวพ่อ พ่อจ้า <coughs> แหม พ่อจ้า โอ้ จ๋า <laughs> ใครจะจิ้มจริงอ่ะ อุ้ยอุ้ย เนี่ย เนี่ย นู่นกุ๊กไก่มาแล้วนู่นไปดูดิ ไปไปเรียกพ่อไปดูกุ๊กไก่ไป ไปไป พ่อจุกใจ อืมเนาะเจ็ดเอ็ดแล้ว พอมาแล้วนุ่น พ่อ เรียกพ่อดูจุกใจดิ พ่อ
จ้า จ้า เฮ้ยเอาเฉย ใส่รองเท้าเหรอลูก
โอ้ นอนอีกแล้ว ทุจ้า ทุจ้าก่อน ทุจ้า อ่ะทุจ้ายัง เอาแพลว ทุจ้า อืม อืม ไหนจุ๊จุ๊ใจ ลูกจุ๊บใจไปไหนที่จุ๊บใจ วาย โอ้ย โอ้ย เอ้ย ทำอะไรอย่างนั้นน่ะ ทุจ้ากัน ให้ทุจ้าสวยๆทุจ้า ทุจ้าทุจ้าก่อน ทุจ้าแม่ก่อน โอ้ยเล่นน้ำลายเต็มเลย เช็ดน้ำลายก่อน <laughs> ไอไปเรียกพ่อมาดูดินั่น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  โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ใครทำหนู โอ้ใครทำ